เมื่อวันจันทร์ผมลืม ส่งลิงก์ ในวิชาพลังงานไปให้นะครับ ก็ ดูย้อนหลังแล้วเนาะ แล้วก็มีคำถามอะไรถามแล้วกันนะครับมันเป็นเรื่อง เอ่ออนุรักษ์พลังงานในระบบปรับอากาศครึ่งหลังนะครับแล้วก็ เอ่อเป็นเรื่องอนุรักษ์พลังงานในระบบทำความเย็นนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยก็จะ ให้ดู เอ่อ เอส ดี จี สาม นะครับของ ของเจ้าเดิมนะครับผมว่าเขาก็หาข้อมูลมาอธิบายละเอียดดีนะ เอ่อ ผมเข้าไปที่ Channel เขาไป ไปเรียกว่าอะไรนะไปเหมือนกึ่งๆไปขอเขาอะว่าขอมาใช้เป็น เป็นสื่อในการสอนด้วยนะอะไรเงี้ยนะครับเพราะผมกลัวเขาแบบ เดี๋ยวเกิดมาเจอทีหลังแล้วเป็นเรื่องลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ ก็เขาโอเคละนะครับก็ ใช้สอนได้สบายใจนะครับ ไปดูเลยแล้วกันนะครับ อืมแล้วก็ แชร์เสียง อย่างตอนดูอย่างเงี้ยภาพกระตุกไหม ดูผ่านซูมแบบนี้ภาพกระตุกไหมครับ ฮัลโหลได้ยินปะครับ
ของหนูกระตุกนิดหน่อยค่ะอาจารย์
หรอ แต่ว่าพอใจเนี่ยเนาะเดี๋ยวดูความหมายเอาแล้วกันเออโทษทีลืมไปมันต้องเกริ่นก่อนนี่หว่า อ่ะ จริงนะเนื้อหาเนี้ย ไอ้ที่ผมโน้ตนี่ทั้งสามสิบแผ่นนะก็เยอะเหมือนกัน เอ่อ เอส ดี จี สามนะครับมันจะเป็นเรื่อง Good Health and Well-being นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็น เอส ดี จี ตัวใหญ่ที่สุดนะครับ ในบรรดา เอส ดี จี สิบเจ็ด อันนะครับ เพราะว่าเขามีเป้าหมายทั้งหมด สิบสาม ข้อนะครับ แบ่งเป็นเป้าหมาย แบบ substantive เก้า ข้อนะครับแล้วก็เป็นวิธีวิธีการสี่ข้อ เอ่อ ช่วงต้นของวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเหมือนบ่นๆหน่อยว่าเป็นไอช่วงที่เขาอัดมันเป็นช่วงแบบ อะไรนะเหมือนเหมือนมี heat wave เข้าที่ของเขาอะนะครับ ก็เลย ก็จะบ่นเรื่องแบบเออไอ setup ไอตัวแบบฉากเขาอะไรมันก็ไม่ค่อยนั่น แล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวน หน้าตาก็ไม่ได้แบบ makeup อะไรนักหนาอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะเขาก็จะบ่นๆก่อนสักพักใหญ่ๆเลย แล้วก็เขาก็จะมาเกริ่นว่าเนี่ย เอ่อเป้าหมาย ภาพใหญ่ๆของ เอส ดี จี ตัวนี้คือ คือป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยนะครับ แล้วก็ เพิ่มอายุขัยของคนนะครับ แล้วเขาก็อธิบายคำว่า well-being นะครับ อันนี้มันต้อง เอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยคือเขาเอามาบัญญัติเป็นสุขภาวะหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาบอกว่า well-being เนี่ยมันไม่ใช่ว่า เป็นแค่สุขภาพดีอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันต้องดูทั้งร่างกายจิตใจนะครับ รวมไปถึงไอ้นี่ด้วยนะ เอ่อ ความสัมพันธ์ในสังคมด้วยนะเขามันมีคำว่า social sociable อะไรสักอย่างเนี่ยเข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ามันไม่ใช่แค่เรื่องไม่ไม่เจ็บป่วยนะครับ แต่ว่าต้องต้องเลยเลยจากนั้นไปอีกก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม่ป่วย แต่ว่าจะต้องดีด้วยนะครับ แล้วก็ ก็จะมีอธิบายช่วงหนึ่งที่เขาพูดว่าข้อนี้ เอ่อมันเกี่ยวข้องกับ เอส ดี จี ตัวอื่นหลายตัวนะครับ ตัวเด่นๆที่เขาพูดให้ฟังก็จะมี เอส ดี จี แปด เป็นเรื่อง economic prosperity อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของฐานะทางการเงินอะไรแบบนี้นะครับ เอส ดี จี สิบ อันนี้จะเป็นเรื่อง inequality อันนี้จะเป็นเรื่องความไม่เท่าเทียมกันนะครับ แล้วก็พูดถึง เอส ดี จี อื่นๆที่เขาไม่ได้ระบุเบอร์นะครับ แต่เขาพูด ว่าเป็น เอส ดี จี ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมพืชสัตว์อาหารอะไรพวกนี้ มันก็จะมาลิงก์กับเรื่องสุขภาพที่ดีนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูถึงท่อนให้ดูท่อนเกริ่นนำตรงนี้ก่อนนะครับ
Hey guys, it's Kaylee, and welcome back to Hippie in a Suit, where every week I talk about sustainability because I dream of a world where people on Facebook recognize that they are not, in fact, medical doctors and stop giving their opinions on complex medical issues.
อันนี้คือบ่นว่าพวกมนุษย์ออนไลน์ทั้งหลายนี่ เลิกให้ความเห็นเรื่องการแพทย์สักทีอะไรเงี้ยนะ คงคล้ายๆบ้านเราเหมือนกันแหละ คงมีความเห็นเรื่องวัคซีนเรื่องนู่นนี่นั่นเยอะแยะเนาะ
So first of all, I just wanted to say sorry if the lighting in this video is a little strange. Uh, and maybe if you hear some background noise, I literally just got <laughs> everything set up and then this crazy summer thunderstorm hit, so that's fun. Also, we're in the middle of a heat wave and it's a million degrees, so apologies for not doing my hair, not wearing makeup, and probably sweating profusely. That's probably what we're gonna be like for the next couple months, so apologies for that. This is another video in my S D G series where I explain each of the seventeen Sustainable Development Goals. If you haven't already watched my primer on the S D Gs, I really recommend checking that out first so you can understand the overall context and framework and what it's trying to achieve. Today, we are zooming in on S D G three, which is focused on good health and well-being, and it could not be a more appropriate moment to talk about this goal because I am getting my second dose of the COVID vaccine tomorrow, so that's kind of exciting. Now, I have to admit that this video has really been like my Everest. It took me ages to research and write because this goal is just so massive. It has a whopping thirteen targets, and many of them are made up of multiple dimensions that are entire fields of work in and of themselves. And then I filmed the entire video, edited it for like three hours, and during that process, I decided I needed to refilm the entire thing. Now, why did I feel that I needed to redo the entire video? Well, as I mentioned, this goal is the health goal, and a lot of the statistics I'm going to share today are about disease and death. And when I filmed it the first time, I didn't feel that I properly conveyed the gravity of these issues. I was so focused on giving accurate information, and I kind of just missed altogether the human dimension of it. It was a really good reminder for me that these S D Gs are really life and death to so many people. So whether it be poverty, access to food and water, or of course, health and disease and sickness, which is what we're gonna talk about today, it's so easy to get lost in the numbers and statistics, but these are people's lives, and that's why achieving this agenda is so, so important. I'm going to
เดี๋ยวสรุปย่อๆให้ฟังก่อนนะ อันนี้คือเขาก็ว่าเขาอัดคลิปอันนี้ไปสามชั่วโมงละ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับตัวเองไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนักอะเพราะเอ่อเขาก็เลยอัดใหม่ อันนี้ก็คืออันที่เขาอัดใหม่ แล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนัก แล้วก็พออัดอัดไปก็รู้สึกว่าเออจริงมันเป็นเรื่องสำคัญนะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตคนอะไรแบบนี้ เห็นตัวเลขสถิติอะไรเยอะแยะไปหมด อันนั้นคือเป็นชีวิตคนหมดเลยนะครับ เลยบอกว่าอัดใหม่ดีกว่า เนาะจะได้แบบเออเข้าใจเนื้อเรื่องใหม่แล้วก็เลยอัดใหม่ก็แบบ เหมือนกับใส่ ใส่ความเข้าใจเห็นอกเห็นใจเข้าไปมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ นี่ไอชุดนี้ดูไปนะผมนึกถึงเรื่อง เรื่องในบ้านเราเรื่องในวงเพื่อนหมอของผมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ อย่างอันเนี้ยผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้เพื่อนผมที่ ที่เป็นหมอเนี่ย บางคนมองสถิติไอ้ประเภทแบบ ตายกันวันละสองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยไอ้มันมองเป็น มันมองเป็นตัวเลขจริงๆว่ะมันไม่ได้มองว่า ทุกทุกเลขในนั้นน่ะมันเป็นชีวิตคนน่ะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะมันเป็นหมอแล้วมันเห็นเรื่องเป็นตายเป็นเรื่องปกติแล้วรู้ว่า มันไม่มีหัวใจจริงๆก็ไม่รู้นะ ก็อ่ะลองดูต่อ
To be trying really hard to do this topic justice, even though it's not my field of expertise. And there is a lot in here. So maybe grab a tea or a coffee and settle in because it's gonna be a long one. But I just wanted to let you know that's why it's taken so long. And that's why I really feel it's important that we talk about this in a more serious manner. As always, I do a blog post that summarizes this topic in writing, and that includes links to my research, articles where you can learn more, and a few organizations who work in this domain in case you want to follow or support their work. And I would also like to give a huge shout out to my colleague Edward, who has worked in the health realm for many, many years and kindly reviewed most of my research that went into making this video to make sure that I was properly characterizing all of these issues and explaining them. So with that, let's dive into S D G three, Good Health and Well-Being.
ก็เมื่อกี้เขาก็ตอนท้ายเขาพูดเรื่องว่า ถ้าสนใจรายละเอียดก็ไปดูใน blog post ของเขาได้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งที่ เหมือนเป็นแหล่งข้อมูลให้อะไรแบบนี้นะ